เอาอีดีก็สิกินข้าวจ้า มีไก่อบ มีลาบ ลาบหมู แล้วน่าก็มีเผ็ดจ้าแล้วก็มีผักที่ Rattana เก็บนะจ้าเอามาลวกกิน อืม ผักสิงโตเขาเอิ้น ผักดอกสิงโตนี่จ้ะ ดอกเหลืองๆนี่จ้ะ น่ามาลวกกินจ้ะ มีปลาแดกปลาแดกบวง นิดหน่อยจ้ะนี่กับข้าวเหนียวจ้าเนี่ยกับสาวเยดีก็สิกินเลยเลยจ้า สวัสดีจ้าแล้วนะข้าสกรกับลูกสาวเยดีจ้า มาจ้ามาจ้ามากินข้าวเพิ่นก็สวะเฝ้า สวัสดีจ้า หิว กินข้าวเหนียวจ้ามีไก่ ตายาย มากินไก่อบ มีไก่อบกับสาวเอียดีแล้วก็มี ลวกผัก ที่นานาเก็บกับลูกแล้วจ้ะ แล้วก็มีลาบลาบเผ็ด ข้าวเหนียว มาเด้อจ้าแม่พ่อเอ้ยพาดแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนจ้า มากินกับสาวเอียดี เพิ่นกินได้หลายคำล่ะ อืม อืม อืมผักที่เราเก็บนะ ที่หนูเก็บช่วยมาม่าน่ะ แม่มาลวกกิน คุยน้ำพริก อืม
Eller fick du
แซ่บๆจ้ะ
Ett slag så
นี่ปลาแดกพ่อ
miljoner. Kolla på.
ปลาแดกปลาจอม ปลาจอมจ้ะ
Där är den. Där går det.
สิออกขมขม
Där är den. Jag tror det.
ผักอันนี้แซ่บจ้ะฮ้อนเด้อลูกเด้อ
Den är bra.
เดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยว
Kolla på den, kolla på den.
จุ่มน้ำก่อน อืม
Den är bra. Den är också bra så.
อืม
Okej, det kommer du kunna få
Den,
Den,
อืม
den, den var den. Den.
Jag har gett henne lite också.
Jag ger henne en tredje miljon.
อืมสีไก่ให้ลูกก่อนจ้ะ สีไก่ให้ลูก
Det går.
อืม ตอนปลาแดกปลาจอมจ้ะ อืมผักอันนี้แซ่บจ้ะลวกกินกับน้ำพริก ป่นก็ได้ กินกับหยังก็ได้น้ำพริก แซ่บจ้ะ อืม น่ากินสิออกรสขมขม อืม แซ่บ กินทุกปี
Nu. Se. Två elva till. Säljer. Och så kommer hon.
เก็บกินทุกปีละจ้ะ ทำมิซาบิไว้กินพร้อม อืมเอานี่นะ
Sen har hon triljon.
เก็บมาเขาก็เฮ็ดมิซาบิไว้กิน
Se.
ยาม อัน
Kan du köpa nya svärd och nya grejer.
หนาหนาหนาวสวีเดนหนาหิมะจ้ะ แซ่ไว้ซองแข็ง
Ja, okej.
แซ่บคือกัน
Och, och, och ni det här så du kan
อื ม
Och det kommer hit höger.
แล้วก็พาไปเก็บผักอันนี้
Jag spelar inte.
ให้ผักกระเดาบ้านเฮามาจ้ะอืมเราจะพาไปเก็บ อืมมันมาเข้าอย่างเกิด
Och ni
ใหม่ๆก็มันงามอืมเขียวๆมันงามพาไปเก็บจ้ะ ใครจังอัน ผักกระเดา ใครผักกระเดาบ้านเฮาล่ะเวลาบักแตงบ่นี่บักแตง บ่บักแตง
Fattar inte.
ปลาจอมด้วยนี่จ้ะปลาจอม
No.
จำปลาแดก อืม อืมปลาแดก ตัวน้อยๆปลาจอม แบบว่าอัน ตอนนั้นนะอันอยู่บ้านตั้งกันจ้ะ เขาเจ้า ใส่อันนั้นน่ะ เขาเจ้าใส่หยังล่ะ
Jag
แล้วใส่ปลา อันล่ะ
Men
มีปลาตัวน้อย
gå.
เขามันนี่ไปบ้านมันก็เลยเอาให้จ้ะแล้วนะก็เลยเอามาเฮ็ดกำตามเฮ็ดปลาแดก ให้ปลาจอมกิน อืมใส่
Jag inte köpa alla.
เอาบักนัดไหมจ้ะ บักนัดเฮ็ด
Så går man.
สาวเอลินมาอยู่บ้าน เพิ่นไปแข่งฟุตบอล
Så.
แข่งฟุตบอลจากสาวเอลินมึง
Mm.
Så, så, boom. Så, boom.
Redan?
Kolla hur mycket pengar du har. Boom.
อืม
Bara ett slag en gång.
แซ่บ
Och så, vänta, om vi går till
ปลาหมึกก็ แซ่ บอืม
det här stället. Egentligen ska vi få pengar.
ปลาที่ Rattana เก็บเมื่อวานนี่ จ้ะ
Då är jag fortfarande
แซ่บ
Kolla, åttiofem biljoner ki.
อื ม
Mycket.
Säg, säg, Alex, det är Alex konstiga grejer.
อืม อร่อยไหมลูกอืม เหงาครับแน่อืม อ่ะหมด
Mm.
อืม
Ja, alltså, jag ger dig.
ทำหน่อยๆก็ได้ลูกค่อยๆกิน
Vänta en liten sekund. Och tryck ja på abort.
ปลาแดก ปลาแดกตัวน้อยๆเนี่ยจ้ะปลาแดก ปลาแดกรัตนากับมีกินอยู่นะให้เราเอง อืม มาเฮ็ดปลาแดกกับมึงน้ำ มึงวิธีแม่รัตนาเฮ็ดจ้ะ
Ge och Abban. Jag vet, jag vet.
แม่รัตนาเฮ็ดปลาน้ำให้ปลาแดกแซ่บ
Kilo.
เฮ็ดกับเขาวก็แซ่บ อืม เสร็จเนาะ อืม กินแบบพี่ อืม อืมกิน
Tryck då.
ไก่
Står där. Och så vänta.
ไก่ข้าวเหนียว ไม่ได้ปิ้งไก่กินนะจ๊ะ <laughs> อยากกินได้ปิ้งไก่ กำลัง ข้างนอกอันสวีเดนกำลังสิสวยงามกำลังสิแดดกำลังสิพ่อเป็นแต่เป็นนางกินข้างนอก เดือนหน้าเนี่ย ส้มมะ หน้าร้อนสวีเดน อืม กินแล้วสักพักเราจะน่ากลับไปที่กับเขา ให้ลูกใส่กองไปทำงานจ้ะ อืม นี่หลังไปหยินเอาเด้อเพราะหลัก อืมนี่ก็ อืม กินคำไงไม่ค่อยกินลูก อืมมาตักเอาเลยนะลูกนะ อืม อืมกินเลย แซ่บผักอันแซ่บ พี่คนไทยแต่น้ามาสวีเดนเราหน้าก็ไม่เคยกินหรอก พี่คนไทยเพิ่น ไปรัตนาไปวัดจ้ะพี่คนไทยเพิ่นว่ากินได้ เก็บมาลวกกินแซ่บจ้ะเพิ่นเอามาเฮ็ด อืมเพิ่นเอาไปวัดนะจ้ะแซ่บ อืม อืม ดอกข้าวเจ้ามันเอา ดอกอันที่เราจะน่ากินดอกผักอัน ซึ้งตรง ทางสวีเดนเขาจะเอาอัน ดอกมันไปทำวินจ้ะ
Nu har jag fått min.
อืม
Boom.
ทำวินจ้ะทำวินไว้กิน
Sin.
อืม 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 เป็นสอบกินข้าวเหนียวโดนๆเทียผ้ากิน ปั้นข้าวเหนียวของกับปั้นเป็นเนี่ยข้าวเหนียว อืม อืมกินนี่ละ หลาบอกแตงมั้ย อืม
Sen funkar pappret och sånt eller?
Ja. Bara
Ja, det är så. Det är ju bra eller?
อืม
Åh jävlar.
ข้าวเหนียว
Kör femtio så.
แล้วก็ละ อืม แซ่บ
Ja,
เดี๋ยวเพิ่นมาจ้าเพิ่นไปล้างมือก่อนไป ไปล้างมือก่อนเด้อลูก ไปล้างมือก่อนจ้า กินน้ำแล้ว กินข้าวก็ต้องกินน้ำที่หลังแล้วจ้ะ รอสาวเยดิดก่อนจ้า อบไก่ให้เพื่อนเพื่อนชอบกินลาบจ้ะ เบิดเลย ข้าวเหนียวกับเบิด รัตนากับเบิดจ้ะ แต่ว่าผักรัตนากับเหลือนิดหน่อยรัตนาไว้กิน งั้นอยากกินกับไปกินเอาเลยจ้ะหลัง หลังบ้านหน้าบ้านหลายหลาย แต่ว่ารัตนาก็
Jag kommer till mig.
อืมเอาเอาเที่ยว เที่ยวก่อน เที่ยวโคราชก่อนจ้ะ โอ้โอ้ อ่าฮะ
Paus till mig.
เออขอโทษจ้า มา อืมกินน้ำก่อน ก็กินแล้วแล้วจ้ากับข้าวกับน้ำก็เลยก็กินอิ่มแล้วจ้าก็มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เมืองว่า เพื่อคิดถึงคิดถึงสาวแยดิดจ้า ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวแยดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ